สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องแก้วตาพระเครื่องอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทรโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก ค่ะ เบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรน้องได้เลยค่ะ น้องจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้พี่ๆนะคะ วันนี้นะคะก็เปิดพระสวยๆให้พี่ๆทั้งหมด ยี่สิบ รายการเหมือนเช่นเคยค่ะพี่ๆ พระน้องนะคะเป็นพระบ้านพระเหมานะคะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ราคานี้นะคะยังไม่มีรับประกันให้นะคะ พี่ๆต้องดูให้ชอบแล้วก็ให้ถูกใจตัวเองก่อนนะคะ ชอบและถูกใจเมื่อไหร่นะคะ สามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะ ค่าจัดส่งก็เหมาๆนะคะ ปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ พร้อมโอนน้องจะส่งให้ฟรีนะคะ น้องเริ่มองค์ที่หนึ่งให้พี่ๆเลยนะคะ เปิดด้วยพระเหรียญสวยๆค่ะพี่ๆ หมายเลขหนึ่งนะคะ หลวงพ่อทบค่ะ หลวงพ่อทบนะคะพี่ๆ หน้าคมๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นตา อ่า จมูกปากตาชัดๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อทบค่ะ เดิมๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้นะคะ พศสอง สองห้าหนึ่งแปดค่ะพี่ๆ หนึ่งแปดหรือหนึ่งสี่อ่ะ องค์นี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อทบเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ น้องเหมามาได้อีกทีนึงนะคะ องค์นี้สวยๆเลยนะคะพี่ๆ หมายเลขหนึ่งนะคะ เปิดให้พี่ๆที่หกร้อยบาทค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ หมายเลขสองค่ะพี่ๆ หมายเลขสองนะคะ พระเหรียญนะคะ หลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆ หลวงปู่ทวดนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่ หมายเลขสองนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังหลวงปู่ทิม สวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ เหรียญนะคะ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ เหรียญหมายเลขสองนะคะ หากถูกตาต้องใจพี่ๆท่านใดนะคะ สามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยค่ะ ถ้าดูรูปไม่ชัดนะคะ ก็ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อที่หมายเลขสามเลยนะคะ พี่ๆ หมายเลขสามนะคะ หลวงพ่อทองมาค่ะพี่ๆ หลวงพ่อทองมานะคะ หมายเลขสามค่ะ อี พี นี้นะคะ เปิดให้พี่ๆที่หกร้อยบาท ทุกรูปทุกองค์นะคะ เปิดให้พี่ๆที่หกร้อยบาททุกรูปทุกองค์นะคะ หากพี่ๆสนใจอยากเช่าบูชาพระนะคะ โทรมาหาน้องนะคะ อยากปิดพระให้พี่ๆแจ้งหมายเลขและหมายเลขพระแล้วก็แจ้ง อี พี มาให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆ แจ้งหมายเลขพระแล้วก็ อี พี มาด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ หมายเลขสามค่ะ อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่สิบหกแล้วนะคะพี่ๆ อี พี ที่สิบหกนะคะ หลวงพ่อทองมานะคะ หมายเลขสามค่ะ เออขอขยับตัวนิดนึงนะคะพี่ๆ กล้องจะสั่นนิดนึงค่ะ ต่อด้วยหมายเลขสี่ค่ะพี่ๆ หมายเลขสี่นะคะ พระเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ องค์นี้สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆ สวยๆเดิมๆนะคะ หมายเลขสี่นะคะ เปิดให้พี่ๆที่หกร้อยบาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่มห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ พร้อมโอนน้องจะส่งให้ฟรีนะคะ ถ้าปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ องค์นี้ค่ะ พี่ๆท่านใดเข้ามารับชมครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่องแก้วตาพระเครื่องนะคะ พระเหมาพระบ้านราคาแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะพี่ๆ องค์นี้นะ พระอาจารย์นำค่ะ พระอาจารย์นำหมายเลขห้านะคะ เก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆ เนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ ด้านข้างนะคะ องค์นี้หมายเลขห้าค่ะ เปิดที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หากชอบหากถูกใจนะคะ โทรหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆ แก้วตาพระเครื่องยินดีตอบพี่ๆทุกคนนะคะ ต่อไปหมายเลขหกค่ะพี่ๆ หมายเลขหกนะคะ น้องจะพยายามมีหยิบหมายเลขมาให้พี่ๆแคปนะคะ เพื่อจะได้ง่ายนะคะ ต่อการปิดพระนะคะ องค์นี้หลวงพ่อเปิลค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สองห้าสองแปดนะคะ ด้านข้างค่ะ
เดี๋ยวส่ง กะ
หากชอบหากถูกใจนะคะ สามารถโทรมาได้เลยนะคะพี่ๆ พระองค์นี้นะคะ หมายเลขหกนะคะ สวยสวยๆคมๆเลยค่ะพี่ๆ ราคาแบ่งปันเลยนะคะ องค์นี้ หมายเลขหกค่ะ ต่อด้วยพระหมายเลขเจ็ดค่ะพี่ๆ หมายเลขเจ็ดนะคะ หลวงพ่ออุปชาเพลินนะคะ หลวงพ่อเพลินค่ะพี่ๆ เก่าเดิมค่ะพี่ๆ พระเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ มีคราบเก่าๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังค่ะ พิธีผูก ผูกพระราชสีมานะคะ วัดหนองไม้เหลืองนะคะ สองสี่เก้าห้าค่ะ องค์นี้นะคะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆ พระสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ ดูขอบข้างค่ะพี่ๆ องค์นี้พระหมายเลขเจ็ดนะคะ ต่อกันด้วยหมายเลขแปดเลยนะคะ หมายเลขแปดค่ะพี่ๆ หมายเลขแปด หลวงพ่อคงค่ะพี่ๆ องค์นี้หลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกะพ้อมนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้นะคะ หมายเลขแปดนะคะพี่ๆ ขอบข้างค่ะ สองข้างนะคะ องค์นี้นะคะ คมๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าพระชัดๆแบบนี้ค่ะ พระหมายเลขแปดนะคะ ต่อไปหมายเลขเก้าค่ะพี่ๆ หมายเลขเก้านะคะ ไปกันเร็วๆเลยเนาะ ดูกันให้ช้าๆชัดๆไม่ขาดตอนนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ ขอบข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ หากถูกตาต้องใจพี่ๆท่านใดนะคะ หรืออยากได้รูปเพิ่มเติมค่ะ ทักมาหาน้องได้นะคะ ถ้าทักมาขอรูปเพิ่มเติมแล้วยังไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะคะพี่ๆ ขอแค่พี่ๆทักมานะคะ เพื่อจะได้ตัดสินใจได้นะคะ น้องก็โอเคค่ะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆ ต่อกันด้วยหมายเลขสิบค่ะ หมายเลขสิบ โอ้โห วันนี้ก็ชนกล้องบ่อยหน่อยนะคะ สั่นบ่อยหน่อยนะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ องค์นี้พระหมายเลขสิบนะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ พี่ๆ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆ พระเนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ที่ฐานค่ะ ดูกันที่ฐานนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดให้พี่ๆที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ราคาแบ่งปันเลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ทุกท่านนะคะ ตามกันด้วยพระปิดตาในหมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะพี่ หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ พระปิดตาค่ะ ปิดตาเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ มีคราบมีร่องรอยนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะ เลี่ยมกรอบมา เลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้นะคะ ปิดตาองค์นี้นะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ พระปิดตา สวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ ต่อกันด้วยหมายเลขสิบสองค่ะพี่ ไปกันเร็วๆเนาะ หมายเลขสิบสองนะคะ องค์นี้ปิดตา อ่า พิมพ์กลางนะคะ ปิดตาพิมพ์กลาง ปิดตาหลังแบะพิมพ์กลางนะคะ หลวงพ่อแก้วค่ะพี่ๆสวยๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าพระค่อนข้างจะเบี้ยวนิดนึงนะคะ ปิดตา เอ่อ ต้องขยับกรอบนิดนึงนะพี่นะ ปิดตาพิมพ์กลางนะคะ ปิดตาหลังแบะองค์นี้นะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ มีทองตรงกลางนี้นะคะ พี่ๆ พิมพ์กลางนะคะ พิมพ์นี้นะคะ องค์นี้หมายเลขสิบสองค่ะ ต่อไปหมายเลขที่สิบสามค่ะ พี่ๆ หมายเลขที่สิบสามนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะพี่ๆ เลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะ เหรียญเจ้าสัวสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ สวยๆเดิมๆค่ะ พระบ้านพระเหมานะคะ พี่ๆ พระน้องเป็นพระบ้านพระเหมานะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ ราคานี้ยังไม่มีรับประกันนะคะ พี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ หมายเลขสิบสามนะคะ ต่อไปหมายเลขที่สิบสี่ค่ะพี่ๆ หมายเลขที่สิบสี่นะคะ อ่า พระสมเด็จค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะ เลี่ยมกรอบมาแบบนี้ค่ะ ซุ้มคมๆแบบนี้ค่ะ แตกลายงาสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ สมเด็จวัดระฆังนะคะ องค์นี้ด้านหลังค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆ เลี่ยมกรอบแบบนี้นะ พี่ๆสามารถบูชาไปเอ่อคล้องคอได้เลยนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะ เลี่ยมกรอบแล้วเรียบร้อยนะคะ หมายเลขที่สิบสี่ค่ะ องค์นี้นะคะ ตามกันด้วยหมายเลขที่สิบห้าเลยค่ะพี่ๆ หลวงพ่อโสธรค่ะ เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังกรมตำรวจนะคะ แปดสิบปีกรมตำรวจค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดให้พี่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ อ่า องค์นี้นะคะ พร้อมบูชาคล้องคอเลยนะคะพี่ๆ เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปหมายเลขที่สิบหกค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆ พระสมเด็จนะคะ องค์นี้เนื้อเก่าๆเดิมๆค่ะพี่ๆ เนื้อเก่าๆเดิมๆค่ะ มีคราบมีร่องรอยแบบนี้ค่ะพี่ๆ สมเด็จนะคะ สมเด็จหมายเลขที่สิบหกค่ะ วันนี้เปิดสมเด็จรัวๆเลยค่ะพี่ๆ เปิดสมเด็จรัวๆเลยนะคะ ตามกันด้วยหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมค่ะพี่ๆ เนื้อแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีคราบนะคะ มีร่องรอยนะคะ เก่าๆเดิมๆค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะ หากพี่ๆดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะคะ โทรหาน้องได้เลยค่ะ แก้วตาพระเครื่องนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปองค์ที่สิบแปดค่ะพี่ๆ องค์ที่สิบแปดนะคะ ไปกันเร็วๆนะคะ สมเด็จค่ะพี่ๆ ตามกันด้วยสมเด็จนะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆอย่าปิดพระนะคะ สามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะ แต่พี่ๆต้องแจ้ง อี พี แล้วก็หมายเลขพระมาด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ที่สิบแปดค่ะ เห็นมวลสารกันชัดๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะ พระสมเด็จค่ะ เก่าๆเดิมๆค่ะพี่ๆ เปิดให้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปหมายเลขที่สิบเก้าค่ะ พระขุนแผนค่ะพี่ๆ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ พระบ้านพระเหมานะคะพี่ๆ ดูที่ฐานกันนะคะ ด้านหลังเหมือนมีตะกรุดนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะ องค์ที่สิบเก้าค่ะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะคะพี่ๆ ยี่สิบจะเป็นมีดนะคะ ถอดฝักได้แบบนี้ค่ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆมีอ่าถอดฝักได้แบบนี้นะคะ เล่มนี้นะคะ มีรอยจานที่เอ่อที่ฝักนะคะพี่ๆ เล่มนี้นะคะ เปิดให้หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะพี่ๆ ยี่สิบ รายการก็หยิบให้พี่ๆดูครบทุกรายการแล้วนะคะ หากพี่ๆถูกถูกใจนะคะ อยากเช่าบูชาพระนะคะ สามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์น้องได้เลยค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก ค่ะ เบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้ แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆ สำหรับวันนี้ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ